ห้องครัวกับการเงิน ทำไมเตาไฟถึงเกี่ยวกับโชคลาภ ในทางฮวงจุ้ย ห้องครัวถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของบ้าน เพราะเป็นแหล่งปรุงอาหาร หล่อเลี้ยงพลังชีวิตของทุกคนในครอบครัว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในห้องครัวก็คือเตาไฟ ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับเรื่องเงินทองและโชคลาภ วันนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมเตาไฟถึงมีผลต่อการเงิน และควรดูแลอย่างไรถึงจะเสริมดวง หนึ่ง เตาไฟคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ คนโบราณเชื่อว่าเตาไฟแทนแหล่งพลังงานของบ้าน ยิ่งไฟลุกสว่างและใช้งานได้ดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งหมายถึงความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ หากปล่อยให้เตาพังหรือไม่ได้ใช้งานนานๆ เชื่อว่าการเงินจะซบเซา สอง ตำแหน่งของเตาไฟกับโชคลาภ ตามหลักฮวงจุ้ย ไม่ควรวางเตาไฟตรงข้ามกับอ่างล้างจานหรือก๊อกน้ำ เพราะไฟและน้ำเป็นธาตุที่ขัดกัน จะทำให้เงินทองรั่วไหล และครอบครัวมีปัญหาการเงินได้ ควรวางเตาไว้ห่างออกไป หรือแก้ด้วยการวางของไม้กั้นกลาง เช่น เขียง หรือกระถางต้นไม้เล็กๆ เป็นต้น สาม เตาไฟต้องสะอาดและใช้งานได้เสมอ หากเตาเต็มไปด้วยคราบสกปรกหรือไม่ได้จุดไฟเลย เชื่อว่าจะทำให้พลังงานการเงินติดขัด บ้านที่เตาไฟสะอาดและใช้งานอยู่เสมอ มักมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สี่ จำนวนหัวเตาและความหมาย เตาสองหัวหมายถึงความสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย เตาสามหัวขึ้นไป หมายถึงความเจริญก้าวหน้า การเงินหลายทาง บางตำราฮวงจุ้ยเชื่อว่า ยิ่งมีเตามาก ยิ่งหมายถึงโอกาสทางการเงินที่หลากหลาย ห้า เคล็ดลับเสริมโชคจากเตาไฟ หากอยากเสริมพลังการเงิน ควรจุดไฟเตาอย่างน้อยวันละครั้ง แม้ไม่ได้ทำอาหารจริงๆ ก็จุดไฟเล็กๆ เพื่อให้ไฟมีชีวิต เชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินทองและพลังงานดีเข้ามาในบ้าน สรุป ห้องครัวและเตาไฟไม่ได้มีแค่หน้าที่ปรุงอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของการเงินและความมั่งคั่งในบ้าน หากจัดวางและดูแลอย่างถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย เชื่อว่าจะช่วยให้ครอบครัวกินดี อยู่ดี เงินทองไม่ขาดมือ และโชคลาภไหลมาเทมา ใครกด subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ